คือธรรมเนียมคนจีนนะคะพระอาจารย์เขาจะมีการเล่นไพ่กันนะคะช่วงตรุษจีนในกลุ่มญาติพี่น้องนะคะการเล่นไพ่ตามประเพณีผิดศีลไหมครับพระอาจารย์ แต่เล่นเอาเงินนะคะพระอาจารย์ไม่ได้เล่นไม่เอาเงินนะฮะ <laughs> เล่นเอาเงินค่ะ
คือในทางพระพุทธศาสนาในท่านมีพระธรรมวินัยเป็นแม่แบบนะเป็นแม่บทมีกฎหมายบ้านเมืองเป็นสิ่งที่รองลงมาแล้วก็มีจารีตวัฒนธรรมประเพณีนะถ้าเราจะพิจารณาอะไรก็ต้องมอง3องค์ประกอบใหญ่ๆเนี่ยพระธรรมวินัยแน่นอนเป็นอบายมุขโดยพื้นฐานคือมีความประมาทไม่ฉลาดในชีวิตประการที่2กฎหมายบ้านเมืองผิดศีลไหมผิดกฎหมายไหมก็ต้องดูให้รอบคอบแต่ประการที่สำคัญก็คือจารีตวัฒนธรรมประเพณีเนี่ย
ค่ะ
ที่โยมพบว่าเป็นตระกูลเนี่ยก็เป็นพี่เป็นน้องกันเนี่ยเกิดการก่อเวรก่อกรรมเกิดพนันกันขึ้นเนี่ยก็อาจจะผิดกฎหมาย
ค่ะ
อาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งทะเลาะวิวาทติดตามมาแต่ถ้าเป็นประเพณีไม่ได้ใช้ทรัพย์ใช้สินเงินทองมหาศาลมโหฬารเนี่ยเล่นกันด้วยความสนุกสนานเป็นสันทนาการก็คงเป็นเครื่องผ่อนคลายท่านแต่ต้องถามว่าเล่นกี่ชั่วโมงอ่ะ
ทั้งคืนค่ะพระอาจารย์ส่วนมากเล่นกันแบบ ข้ามคืนได้เลยค่ะ
โอ้แต่มาจะเป็นคนเก็บตงเหลือเกิน
พระอาจารย์ไม่ต้องอย่าไปแย่งหน้าที่ลูกปุ๊กค่ะพระอาจารย์
ต้องดูเรื่อง กฎหมายบ้านเมืองด้วยนะต้องดูเรื่องจารีตวัฒนธรรมประเพณีด้วย
ใช่ใช่ครับพระอาจารย์
แต่ว่าพระธรรมวินัยเนี่ยก็เป็นความประมาทนะ
ค่ะ
เป็นอบายมุขที่ก่อเกิดเวรก่อกรรมได้อนุโมทนา
สาธุ